สวัสดีครับอีสานบ้านนา channel ครับมื้อนี้ครับภารกิจของเฮาก็คือมาเอาต่อครับพี่น้องเห็นแล้วพี่น้องคุณกำลังสิเอา กำลังสิใส่ชุดพี่น้อง เอาละสูงๆพุ่นละมันสิได้บักเอาผมบ่ได้ดอกพี่น้อง
ครับพุ่นละโอนต้นอยู่พุ่นละ
ภาครถ
ห้างต่อก็ได้
ผู้ภาค ใส่ชุดก่อน
อันให้สทเศร้าเพิ่น นายพรานสุทินเพิ่นใส่สุดเอายานอวกาศก่อน
<laughs>
โอ้มันก็อยู่ในป่าในดงคือเก่าครับทีมงานอีสานบ้านนา channel
ฮ้อนขนาดเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศฮ้อนอ่อนเอา
วันย่างแต่พรเจริญฮอดบึงกาฬแล้วครับมื้อนี้ นะมื้อนี้ก็มากับผู้ซอยพนำนั่นๆ ทีมงานจะกากันไปทางใดบุ แผนกหาดอกกัน ตาดีขนาด
เอาแล้วครับ เริ่ม ใส่ชุดเอา power bank ดิ
อาจารย์
อีกแล้วเนาะ เอาละ ติดย่านอวกาศใส่ชุดย่านอวกาศแล้ว
โพแบ่งก็อยู่พูดแล้ว อยู่ถ่ายมอไซค์
โอ้คือเก่า
บ่ต้องเอาออก
บ่ต้องใส่บ่ต้องออกอย่าฟัง
อยู่บน
โอ้ย
พักเห็นแล้วจึงออกมา
ว่าอยู่
เอามาไปอยู่พุ่น
เฮ้ยเท่แท้วะ บ่เป็นหยังพอดีเลยเฮ้ยลดความอ้วนเฮ้ยเผาผลาญแคลอรี่ แม่นแม่นแม่นเผาผลาญแคลอรี่
อีสานบ้านนา channel มื้อนี้ ภารกิจใหญ่ มาเอาต่อมาฮอดเซกามื้อนี้ บ้านท่าไร่ครับ ภารกิจนี้ก็คือ หนักแน่อยู่ <laughs> คือเอาต่อแบบบ่ได้จูดบัดนี้ ใส่ชุด
ไว้
เอาเลยพี่น้อง
ปล่อยไว้ให้มันแพร่พันธุ์นะครับมันยังสิมีกินสุปีสุปี
ได้แล้วพี่น้องมาได้หลายห้างแล้วฮะกะสิได้ถ่ายให้เบิ่ง
นี่ครับ เต็มเลยครับเต็มเลย
เบิ่งนะพี่น้องเอ้ย ได้มา3ห้างแล้วนี่เต็มถุงผ้าแล้ว
ซ้ำ
กำลังเตรียมชุดพี่น้อง ไปน้ำกันเลยครับ
มันค้ำอยู่ไอ้ต้นยางอยู่
ดูครับ
ไป
โอเคสู้ครับ
ลำเลยลำเลย พุ่นละครับพุ่นละ ไปต้นอยู่ข้าวต้นอยู่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ โอ้ยพุ่นครับบัดนี้ แม่มันแตกออกมาหึงวังวังอยู่ โอ้ย พุ่นเพิ่นบักอยู่ตุ่มๆอยู่ผมผู้ไทยก็เข้าไปใกล้บ่ได้ครับอันตราย ผู้บ่มีประสบการณ์ก็ห้ามลอกเลียนแบบเด้อครับ ไกลไปเฮ้ย พูด เพิ่น ปั้นตับๆๆอยู่ บ่มีผาโกะเนาะ เสียงแก่เลยเฮ้ย ปล่อยเลยเฮ้ยปล่อยเลย ปล่อยเลยไปเลย เอามีมุนก็ยามัน ห่วยจะเฝ้ายางมาแม่มันมานำเด้เอามีดทิ่มมันละ
พี่น้องเอ้ย ฮ้อนแดด เปิดหน้าก่อนฮ้อน ฮ้อนพี่น้องอยากตั้งหลักก่อน คนละเปิดนี่เลย ซ้ำนี่เลย พยายาม
โอ้ผมครับ
ถือแดดอีกแล้ว
ใส่สุดพี่พี่มัน
ครับบรรยากาศพุ่นละนายพรานเพิ่นอันนี้เซียนคักเด้อนี่ ไปทางใดเห็นทางนั้นเด้อนี่ นายพรานจักรวุฒิครับ
พี่น้องเอ้ยมันฮอด ลมเลยล่ะเฮ็ดนี้ก็ได้ดอกมือนี่
สู้อยู่บ่เฮ้ยสู้อยู่บ่ ไป
ยกสองครับพี่น้อง
ตากล้องไปนำบ่ได้เด้อครับ ปล่อยให้แต่สทเพิ่นโซ่ฝีมือมือนี่ นายพรานนั่น หัวหน้าเพิ่นกระแตก็โอ้ยถึกต่อเหี่ยวใส่ตาว่าซั่น เพิ่นลืมใส่แว่น ไปได้ให้มุนบ่ บ่ยั่งแล้วติ บ่มีปัญหาดอกแม่นอยู่เทิง ครับบ่ บ่มีคำตอบ มุนบ่เฮ้ย โอ้โห คนละแม่บ่ ยันบ่ได้เด้ตามมาอยู่บ่ พี่ <laughs> บ่ เดี๋ยวหามุมให้ก่อน หามุมมืดให้ก่อน เอานี่ เฮ้ยสุดยอดครับนายพัน
สามผ่าน บ่แม่นเด้ บ่เห็นบ่เห็นอันนั้นมันอันนั้น มันน้อยๆนึงบ่ทันเห็นเลย มันบ่เห็นมันบ่เห็น
เอาเปิดสุดเปิดสุด โอ้เนี่ยเลยครับได้มาแล้วครับอีกห้างหนึ่ง ห้างนี้ห้างที่ห้าแล้ว โทรศัพท์ผมบ่ดูความร้อนเกินมาซั่น นี่ครับ
เอาครับ
นายพัน
เอาสำเร็จแล้วครับ
เอาปิดคลิปปิดคลิปไปปิดคลิป
สำหรับคลิปนี้นะครับ ไปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับคลิปหน้ามีอย่างแน่เดี๋ยว ถ้าติดตามนะครับอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวทินบ่าวซอสเมืองบึงกาฬแน่นะครับสวัสดีครับ
อุ้ยก็เอาก็ให้เห็นตรงหน้าคนนี้คนนี้ก็ได้ เอาอย่าดอก
โอ้ยเนาะ